ที่บางคนมีความเชื่อว่าการที่เราให้เพื่อนยืมเงินและเราไม่ได้คืนเนี่ยมันเป็นกรรม มันเป็นกรรมที่เราเคยสร้างมาแต่ชาติปางก่อน เชื่ออย่างนั้นมันไม่ถูกเลยทีเดียวนะ มันขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติตัวของเราด้วย มันขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิต มันขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตในปัจจุบันนี้ด้วยว่าเราได้ประพฤติปฏิบัติตัวอย่างไรสวัสดีครับ ผมอนุชาจันทร์คลายชันครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แนววิถีการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพอย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ แหมพอพูดถึงเรื่องเงินเนี่ย เรานะก็อุตส่าห์ตั้งใจเรียนเพื่อจะได้รีบจบมาทำงาน ทำงานเพื่อจะสร้างฐานะให้กับตัวเอง มีเงินก็ได้แต่สั่งสอนตัวเองว่าให้รู้จักกินให้รู้จักใช้นะใช้ในสิ่งที่จำเป็น เหลือบางส่วน เก็บบางส่วนเอาไว้ เป็นทุนรอนในการสร้างฐานะให้กับตัวเองต่อไปในวันข้างหน้า ให้มันมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน เรามีชีวิตเราทำงานเราก็หวังว่าจะมีความมั่งคั่ง มันจะร่ำรวยขึ้นมากับเขาสักวันหนึ่ง จะร่ำรวยเหมือนกับคนอื่นๆเขาสักวันหนึ่ง แต่แล้วก็จู่ๆ แหม ก็มีใครไม่รู้ช่างน่าสงสารเหลือเกินมาเล่าถึงความเดือดร้อนของตัวเองให้เราฟัง เราฟังเราก็พลอยเป็นทุกข์วิตกกังวลไปตามเขา การวิตกการเห็นใจเขาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร แต่ไอ้สำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ว่าพอเรามีความวิตกและกังวลไปกับเขาด้วยเนี่ย มันจะตบท้ายด้วยว่าเขาขอยืมเงินเราอะสิ และการที่เราจะถูกใครยืมเงินนะ มันจะไม่ค่อยมีสัญญาณอะไรหรอกอยู่ๆมันก็โผล่ขึ้นมาเลยจนไม่ทันได้ตั้งสติ ถ้าไม่ทันได้ตั้งสติแล้วก็ให้เขายืมเงินไป จะด้วยความรักด้วยความเกรงใจความสงสารก็ตามแต่ ถ้าได้คืนมาก็แหมเป็นความโชคดีจังเลยที่เราไม่เสียเงิน แต่ถ้าไม่ได้คืนเนี่ยทุกข์จังเลย ยิ่งถ้าให้ยืมกันถึงหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยทุกข์จังเลยไม่ต้องพูดถึงหลักล้านหรอก หลักหมื่นหลักแสนเนี่ยก็กังวล ก็ใจก็เป็นกังวลมีความทุกข์แล้วล่ะ พอไม่ได้คืนเนี่ยบางคนทำใจไม่ได้ พอทำใจไม่ได้ก็พยายามคิดหาวิธีเกิดความวิตกเกิดความกังวลในชีวิต หาโอกาสที่จะคิดเอาคืน ทวงคืน ภาวะจิตอยู่ในสภาวะอารมณ์ลบอีกแล้ว เสียหายทั้งคนยืมและเสียหายทั้งคนให้ยืมบางคนบอกว่าเป็นเวรกรรม เราเคยหยิบยืมเข้ามาก่อนแล้วไม่ได้ให้ หรือไปลักไปขโมยเข้ามา ชาตินี้เขาเลยมาเอาคืน คนถ้าทำใจอย่างนี้ได้นะ เป็นความโชคดี ใจไม่ทุกข์ไม่ร้อน ก็มันเสียไปแล้ว จะทำยังไง เบื้องต้นก็พยายามเอาคืนก่อน แต่ถ้ามันดูท่าทางแล้วมันเอาคืนไม่ได้ ต้องทำใจ แต่สำหรับบางคนที่คิดว่า พอให้เพื่อนยืมเงินแล้วไม่ได้คืนเนี่ย เป็นเวรกรรม เป็นเวรเป็นกรรมที่ทำมาแต่ชาติปางก่อน ชาวพุทธเรานะ ถ้าเชื่ออย่างนี้เลยมันก็ไม่ถูกนะ จริงๆแล้วเนี่ย วิถีชีวิตของคนเราเนี่ย มันเกิดจากตัวเราที่เราปฏิบัติตัว ใช้ชีวิตในปัจจุบันเนี่ยแหละ ส่วนหนึ่ง และก็ยังมีกรรมอีกส่วนอื่นๆที่เราเคยได้ทำได้สร้างมาเป็นปัจจัย มาเป็นองค์ประกอบกับชีวิตของเรา จะบอกว่าเป็นกรรมของชาติปางก่อนอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ถูกหรอก ชาวพุทธเขาไม่เชื่ออย่างนี้หรอก เราหลายๆคนน่ะมีความเชื่อว่าเราทำดีเราจะได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราทำชั่วเราจะได้ชั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะได้ผลดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือผลชั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันไม่ใช่ว่าเราทำกรรมในปัจจุบันนี้แล้วสิ่งที่เราทำมันจะบังเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ ถ้าเราทำดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือทำชั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นอกจากกรรมในปัจจุบันที่เราได้ประพฤติปฏิบัติตัวแล้วเนี่ย มันยังมีกรรมแต่ชาติปางก่อนด้วย มาคอยแทรกคอยซ้อน มาคอยให้ผล เราเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้เนี่ย เราทำดี แต่ผลที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ย มันก็ไม่แน่หรอกว่าเราจะได้ดี มันยังมีปัจจัยอื่นๆประกอบอีก กรรมของสัตว์โลกอะ นอกจากกรรมในปัจจุบันแล้วเนี่ย มันยังมีกรรมแต่ชาติปางก่อน หรือกรรมจากวันก่อนๆเนี่ย มันจะคอยส่งผลกับชีวิตของเราด้วย เพราะฉะนั้นถ้าชีวิตเราอยู่ในศีลในธรรม เราจะมีต้นทุนชีวิตที่ดี และแน่นอนเมื่อเราปลูกพืชอะไร เราจะได้ผลของพืชนั้นอย่างแน่นอน แต่จะเป็นปัจจุบันวันพรุ่งอีกหนึ่งปีข้างหน้าอีกสิบปีข้างหน้าหรืออีกชาติหน้าเนี่ยยังไม่รู้ รู้แต่ว่าทำดีอยู่ในศีลในธรรมน่ะมันถูกต้องแล้ว ตัวเองก็สบายใจไม่ทุกข์ร้อนใจ คนที่อยู่ใกล้ๆกับคนมีศีลมีธรรมอ่ะก็พลอยสบายใจสดชื่นใจด้วย ไม่มีใครหรอกที่อยู่ใกล้คนที่อยู่ในศีลในธรรมแล้วแล้วมีความทุกข์ร้อน ที่บางคนมีความเชื่อว่าการที่เราให้เพื่อนยืมเงินและเราไม่ได้คืนเนี่ยมันเป็นกรรม มันเป็นกรรมที่เราเคยสร้างมาแต่ชาติปางก่อน เชื่ออย่างนั้นมันไม่ถูกเลยทีเดียวนะ มันขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติตัวของเราด้วย มันขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิต มันขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตในปัจจุบันนี้ด้วยว่าเราได้ประพฤติปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง แต่ถ้าคุณยังจะเชื่อว่าถ้าให้เพื่อนยืมเงินแล้วเพื่อนไม่คืนเนี่ยมันเป็นเวรเป็นกรรม ถ้าเพื่อนยืมแล้วให้คืนก็ดี ถ้าเพื่อนยืมเงินแล้วไม่ให้คืนก็ได้ไม่เป็นไร อย่างเงี้ย ให้ให้เขายืมไปเถอะ ถ้าคุณมีเงินมากพอนะ แต่ใครจะทำใจได้ พอเสียเงินไปเงินมันหายากอ่ะ เสียเงินไปมันก็ทุกเนื้อร้อนใจอ่ะ อุตส่าห์ อดทนตรากตรำทำงานลำบากแทบตาย การใช้เงินก็รู้จักกระเม็ดกระแหม่ใช้ รู้จักใช้อย่างมีเหตุผล รู้จักเก็บอย่างมีเหตุผล เก็บออมเพื่อจะสร้างฐานะให้กับตัวเองมีชีวิตที่มั่นคงมั่งคั่งต่อไป แล้วอยู่ๆแหมไอ้เพื่อนเรานี่ก็แหมมายืม ยืมแล้วก็ไม่คืน พอตอนยืมนะดีดี พอหลังจากยืมแล้วไม่คืนเนี่ยแหม มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยอะท่านเชื่อไหมครับว่าการที่มีเพื่อนมายืมเงินแล้วเราจะตัดสินใจให้หรือไม่ให้เนี่ย หลายๆคนก็มักจะคิดว่าเราอาจจะตัดสินใจด้วยจิตสำนึกของเราด้วยความรู้ความสามารถของเราที่ได้บ่มมาด้วยสติปัญญา ในการตัดสินใจที่จะให้แต่นอกจาก ความคิดสติปัญญาแล้วเนี่ย สิ่งที่จะตัดสินใจจะให้คนยืมหรือไม่ยืมเนี่ยมันมีหนึ่งคืออารมณ์และอารมณ์เนี่ยมันมาจากจิตใต้สำนึกของเรานะ และจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันจะคอยบงการอยู่ลึกๆว่าเราจะให้หรือไม่ให้นักจิตวิทยาเขาเชื่ออย่างนี้ว่า ถ้าเรามีประสบการณ์เกี่ยวกับการให้เพื่อนยืมเงิน แล้วเราได้คืนถ้ามีประสบการณ์ที่ดี เราก็จะให้เขายืมแต่ถ้าสำหรับบางคนที่มีประสบการณ์การให้เพื่อนยืมเงินแล้วไม่ได้คืน คือเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดี เขาจะไม่ให้ยืม ถึงแม้ว่าเพื่อนที่กำลังมายืมจะเดือดร้อนจริงๆเนี่ยถึงได้บอกว่าเราคิดว่าเราใช้สติปัญญาใช้กำลังความรู้ ในการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลแต่จริงๆอ่ะสิ่งที่จะคอยบงการว่าเราควรจะตัดสินใจให้เพื่อนยืมหรือไม่ให้ยืมอ่ะ มันอยู่ที่จิตลึกๆจิตใต้สำนึกของเราอีกครั้งหนึ่ง ครับผมหวังว่าสิ่งที่นำมาฝากมาเล่าในคลิปนี้เนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับคนที่คบกับคนที่นิสัยไม่ค่อยดีแต่สำหรับคนที่คบกับคนดีๆเป็นกัลยาณมิตร ก็ช่วยเหลือเข้าไปถ้ามีคำถามก็ อย่าลืมส่งถึงกันถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่องทางของ Facebook และสำหรับคนที่ติดตามชมผ่านทางช่อง YouTube ก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็อย่าลืมกด Subscribe กดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อว่า เวลาผมมีเนื้อหามีสาระดีๆ ท่านจะได้ไม่พลาด เนื้อหาที่ผมจะทำต่อเนื่องต่อๆไป ผมตั้งใจว่าอยากจะ ทำคลิปเนี่ยทุกๆทุกๆอาทิตย์ อยากจะทำให้ได้ทุกๆอาทิตย์เลย ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน ผมเพียงแต่หวังว่าอยากจะให้คนไทยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพราะชีวิตที่ดีต้องมีวิถีที่ใช่ ผมอนุชาจันคลายชาญครับ จบแล้วอย่าลืม อย่าอย่าลืม